สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถที่น่าใช้อีกอย่างอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คือ Deco SuSu นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับสเปคเป็นล้อขนาด 3,000 วัตต์นะครับ แบตเตอรี่เป็น 72 โวลต์ 50 แอมป์อาวนะครับ ถามว่าทำไมคันนี้เหมาะสำหรับการDelivery นะฮะ เพราะว่าด้วยรูปทรงของเขานะครับ เป็นทรงคาร์โก้นะฮะ ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะถอดเบาะออกได้นะครับ แล้วก็ติดกล่อง Delivery ขนาดเท่าไหร่ก็แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านนี้นะครับ เนื่องด้วยมีข้อติติงนิดหน่อยนะครับ เนื่องด้วยท่านั่งนะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ด้านล่างของพื้นนะฮะทำให้โอเคศูนย์ถ่วงต่ำนะครับ ขนาดน้ำหนัก มีขนาดที่เบานะฮะใช้งานง่าย แต่ในขณะเดียวกันนะครับ พื้นมีความหนานะครับทำให้ขาเราเนี่ยถ้าเป็นคนที่ตัวสูงหน่อยเนี่ยนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ยขาจะติดนะฮะแบบนี้ เป็นข้อติดติงนิดหน่อยนะครับ แต่สำหรับ คนตัวเล็กเนี่ยถ้าขาอยู่ ขาสั้นลงนิดนึงอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตะกร้าหน้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ มีความแข็งแรงดูไซส์นะฮะมีหมวกกันน็อกนะ ใส่ได้แทบจะ2ใบนะครับ ความแข็งแรงนะครับ เห็นไหมครับ มีความแข็งแรง หนา ไฟหน้ากันก่อนแล้วกันนะครับ ว่าไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ LED นะฮะ ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวนี่นะครับ ไฟเลี้ยว แต่ไฟเลี้ยวยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็ กันนิดหนึ่งนะครับ ตอนเราเปิดระบบขึ้นมาเนี่ย จะเป็น ไมล์รวมหรือ Odometer นะฮะ อยู่ด้านล่างนะครับ วิ่งมา 210 กิโลเมตรแล้วนะครับ คันนี้นะครับเป็นไฟ 72 โวลต์นะฮะ หรือ 20 ซีรีส์นั่นเองนะครับ เมื่อชาร์จเต็มจะอยู่ที่ 84 โวลต์นะครับ มีระบบเกียร์ทั้งหมด 4 เกียร์นะครับ ไล่ตั้งแต่ 1 จะมีสถานะโชว์บนจอด้วยนะครับ 1 2 3 นะครับ 4 นะครับ
4คือเทอร์โบ
ใช่ครับ 4 คือเทอร์โบนะฮะ แต่ก็จะมีระยะเวลาจำกัดอยู่ เดี๋ยวสักพักก็จะกลับเป็น 3 เองนะครับ นอกจากนั้นนะครับ มีปรับระดับเบรกนะครับ ตรงก้านเบรกนะฮะมีปรับระดับตามต้องการนะครับ แล้วแต่ใครถนัดความสูงแค่ไหนนะครับ ที่ชาร์จนะครับจะอยู่ใต้ตรงนี้นะครับ เป็นลักษณะ เรียกว่าปลั๊กคอมแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าเผลอเอานิ้วเข้าไปจิ้มนะฮะ เดี๋ยวดูดได้นะฮะ แล้วก็โช้คอัพ มีความนุ่มนวลกำลังดีนะครับ แต่ถ้าตรงนี้ ใช้แบกของหนักเนี่ย เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับ ว่าโช้คอัพ รองรับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบขับขี่ให้ดูนะครับ ในซอย ถนนปิดนะฮะ โอเคครับ ไปกันครับ ความคล่องตัวสูงนะครับ คล่องตัว คล่องตัว นี่นะครับเดี๋ยวจะเทคออกตัวให้ดูนะครับว่าอัตราเร่งนะครับดีนะฮะ ออกแล้วนะครับ 3 2 1โอ้โห เบรกดีนะครับ จะแนะนำวิธีการขับขี่ของคนขับส่ง Delivery อย่างหนึ่งนะครับว่า เมื่อคุณเปลี่ยนจากรถน้ำมันเนี่ยมาเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะฮะ คุณจะขับเท่าเดิมเนี่ย เช่นสมมุติ ขับรถน้ำมันคุณขับอยู่100ถ้ามาขับรถไฟฟ้าเนี่ยแนะนำว่าให้ขับยืนพื้นไว้ที่ 60-70 GPS นะครับจะทำให้ ระยะทางเนี่ย ตอบโจทย์ในการใช้งานของท่านนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยรถไฟฟ้าเนี่ย ไม่เหมือนรถน้ำมันที่เติมแบตเตอรี่หรือเติมเชื้อเพลิงได้ด้วยความรวดเร็วไม่ใช่แบบ แบตยก swap เปลี่ยนนะครับผมเพราะว่าเนื่องด้วยคันนี้เป็นแบบ fix ตายตัวนะฮะจึงทำให้การชาร์จเนี่ย ใช้เวลาอย่างน้อยก็เป็นชั่วโมงถูกไหมฮะแต่ปรากฏว่า ถ้าท่าน มาขับแบบเร็วๆเนี่ยแป๊บเดียวแบตก็หมด นะฮะได้ระยะทางเนี่ยจากที่เขาเคลมไว้ระยะทางถ้าในความเป็นจริงเนี่ยระยะทางถ้าขับ 60 ถึง 70 GPS เนี่ย ระยะทางควรจะอยู่ที่ประมาณ100 ถึง 110 กิโลเมตร GPS นะครับ แต่ถ้าท่านขับด้วยความเร็วเกินกว่านั้นเนี่ยโอเคระยะทางเนี่ยอาจจะลดหลั่นลงมาเป็น 90 80 นะฮะสมมุติขับ max speed ตลอดเลยเนี่ยแน่นอน ระยะทางอาจจะเหลือถึง 70 ก็เป็นได้นะฮะก็แนะนำการขับขี่คร่าวๆไว้นะครับสำหรับสาย Delivery นะฮะ โอเคครับก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับของผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนจากรถน้ำมัน มาใช้เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าความคุ้มค่ามีมากน้อยวันนี้ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ